เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยจะร้องอะไรก็ไปร้องไอ้นี่
คนดูไม่รู้เป็นอะไร
ทะลึ่งแต่วันเลยมึง
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
ซับซับ
อยู่ข้างในคันหูที่ไรคนทุกทุกที
ซับซับซับ
น้ำสระผมเล่นวัน ตั้งเอาสำลีปั่นอย่างดี ปั่นจะแพ้ได้คันอยู่ที่ใด
ซับซับซับ
จะหลับจะนอนมันชื่นใจอย่างดี
เออ จ้า คันทุกวันโอ้โห เอาเลย เอาอีนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยอะไรเนี่ย
คนดู ไม่รู้เป็นอะไร
ตลอดเลย
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
แย่งซีนเหรอเนี่ย
คันจี๊ดคันอยู่ข้างในคัน
ในไหนวะ เฮ้ย โหก่อน
จะหายเอาอะไร ตั้งคอยนั่งเกาอยู่อย่างนี้ตอนเด็กก็ยังเคยคันสักที
เกาดีๆนะ จ้า
รักษาได้แค่สองสามปี
สองสามปี โอ้โห นี่เลยดีกว่า
ขออนุญาตไปตรงข้างหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ไปทำไมอ่ะ ไอ้เนี่ยโอ้โหแม่เดี๋ยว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 มึงนี่เล็งมาแต่ไกลเลยนะมึงนะแหม
เชียร์ขาบอกตรงๆเลยว่า
อะไร
ให้ฟรีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยให้อะไร
จับมือจับมือ
อ๋อ มันก็ฟรีอยู่แล้วไอ้บ้าจับมือใครเสียแต่นี่ที่นี่เขาตัวแม่ทั้งนั้นเลยนะ
เอาเหรอ ฮะ เหรอ
มีอะไรจะเล่นกับเขาฮะ
ที่รักขาต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยเราเคยมา
อ่ะแน่นอนฮะ
เอ่อมาแต่ละครั้งเนี่ยไม่เคยธรรมดาเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหสุดยอดกันทั้งนั้นเลย
แล้วครั้งนี้
ครั้งนี้นะคะที่รัก
ฮะ
เดี๋ยวจ้าโอ้
เออ
ข้างล่างก็โอ้
อ่ะฮะ
จ้าโอ้ ข้างล่างก็โอ้
ลองดู
โอเค
ลองดู
เอานะ อ๋อ
โอ้โห เฮ้ย ฮะ โอ้โห เฮ้ย ไปสักทีเถอะ
คนดู
เล่นเอาซะเพลินเลย
ไม่รู้เป็นอะไรเอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
ยังไม่หายอีกเหรอ
คันอยู่ข้างในคันหู
เออ
ที่ไรคนลุกทุกที ที่รักษาไม่ได้จะเอาอะไรก็ยกให้ถ้าไม่ จะไม่ชีต้องบอกให้เป็นอย่าง
ยาดีอยู่แล้ว
จะรอให้ฉีดยาสักห้าหกทีถ้ายาพี่ก็ดี
ยา มันเป็นยังไง
ไม่หาย
โอ้โห วันนี้ใครคันเตรียมตัวไว้เลยนะฮะเชิญเชิญเชิญ
จะ นั่งคอยนั่งเก่าอยู่อย่างนี้
เก่าอีกแล้ว
ต เด็กเป็นใครกัน
ก็ดังเด็กอยู่
สไนก็สองสาม
สุดท้ายแล้ว ลองอีกที อะไรอีกอะ
โอ้โห
ฮะโอ้โห นี่ทางนี้สาวๆทั้งนั้นเลย
มาที่นี่คือแบบว่าเหมือนเป็นเป็นโบนัสให้หนูจริงๆ
ทำไมฮะ โบนัสคืออะไรฮะ
สวัสดีพี่สาวด้วยค่ะ
โอ้ยสวัสดีด้วย
จะบอกเลยว่าพี่สาวในหน้าตาเหมือนหนูมากเลย
ทำไมพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะ
อันนี้อันนี้เหมือนด่าเขายังไงไม่รู้ <laughs> หน้าเหมือนมึงเนี่ยทำไมอ่ะเขาสวยจะตาย
อะ เออ เออจะบอกเลยว่าใครที่หน้าเหมือนจ๊ะเนี่ยไม่ได้สวยอย่างเดียว
เออ ทำไมครับ
เราสวยแล้วก็
เออ
รวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไม่ต้องมีแฟนนะ
ทำไมฮะ
แค่มีตังค์ซื้อแดกก็พอ
โอ้โหอ๋อเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาคิดอย่างนี้หมดเลยเหรอกูเห็นเดี๋ยวนี้มีตังค์ไปทำนุ่งทำหน้ากันมาหมดเลยนะมึง <laughs> อะไรอะไรอะไรอย่าบอกนะว่าไม่ได้ทำจริงวะเนี่ย
อ่าที่เห็นหน้าแบบนี้
เออ
ที่เห็นนมแบบนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ ทำไมอ่ะ
ดัดฟันเฉยๆ
ดัดฟันหน้าเป็นอย่างนี้ นมเป็นอย่างนี้
yes
ขอพูดภาษาใต้นิดนึง
ว่า
อีดกทงเฮ้ยบ้า
คันหู
เดี๋ยวดัดฟันหน้าเปลี่ยนเลย
ไม่รู้เป็นอะไร เออสำลีมาบังก็ไม่หา
ยังไม่หายอีกเหรอ
คันรูที่ไหนฟันเฮีย
โอ้ย อยู่ต่อหน้าผู้ชายไม่ได้นะมึงอ่ะ
รักษาให้หายได้จะเอาอะไรก็ยอมแพ้ถ้าไม่ให้ฉันจะฉีดจะบอกมันจะดีจะร้องฉีดยาสักห้าที
ห้าทีเลย
อย่างนี้
เป็นยังไงจ๊ะ โอ้โห
ไม่ได้
เอาขอเสียงหน่อยจ้า โอ้ย โอ้ย